อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริง
อันนี้มีกันยา
แต่ว่าเนี่ยว่าลงนี่ละ เบิ่งที่ต้นยื่นอยู่นี่ต้นยื่นอยู่นี่
เดี๋ยวถามเพิ่นพักก่อน
บ่พักบ่ค่อยไปได้ไปก่อนไปตอนบ่ครับ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริง
อันนี้มีกันยาเกิดอดเจอ เกิดอดเจอถ้าไว้มองเนี่ยจะมองอย่างบานแล้วไทยมองต้อง ปากปืนมอง มีทะเบียนปากปืนทะเบียนที่โนพรมแดนมันแน่นอน
អត់ទៅលួចគេអត់
มัน
ชื่อ
อันนี้มองอย่างนั้นบานจ
นาย
ខ្ញុំទៅ
เดือ
ឯងដែរ
เดือน
កន្លែងពេក
อายุ39ครับ
อันนี้เขาบอกว่าเขาก็มาคนเดียวคนนี้เขาก็มาคนเดียว
ใช่เหรอ
ก็แน่ค่ะเมียนอน เมียนอนไอ้กระเพาะแล้วมันกระเพาะโดยจอมองนี่เดี๋ยวเขาจะมา
ครับก็มีไม้ ชิงชันแผ่นใหญ่อยู่แผ่นหนึ่งแล้วก็ไม้พยุงเป็นไม้ลักษณะเป็นไม้แผ่นร่อนนะครับ ปริมาตรยังไม่ได้ตรวจนับนะครับก็เป็นผลพวงที่เราส่วนที่กำลังต้องขอขอบคุณท่านผู้การจก3นะครับ แล้วก็ทางตชดทางฝ่ายปกครองที่ ร่วมเดินป่ากับเรา Smart Patrol กับเราเป็นผลที่เราปกป้องทรัพยากรของเราได้นะครับ